วันนี้เราจะมารีวิวชุดของเราทั้งหมดที่เป็นชุดของบาร์บี้นะ โอเค มันก็จะมีทั้งชุดแท้กับชุดไม่แท้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อยู่ในกล่องนี้ เขียนว่าอะไร เราอ่านลายมืออย่างนี้ไม่ออกนะ ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์นะคะ ว่าตรงเนี้ยอ่านว่าอะไรนะคะ มีตามงกุฎด้วยนะ เพราะเราเก็บกล่องนี้ไว้ นี่เนี่ย อย่างแรกที่เราจะเจอก็จะเป็นในนี่ เราเก็บไว้เนาะ แล้วก็มีหวีเอาไว้หวีผมตุ๊กตานะคะ โอเค อันนี้จะเป็นผ้าคลุมของเจ้าสาว มีจำนวนสองอันนะคะ อ่ะ มันเป็นชุดอาบน้ำนะคะ ที่เราทำเองนะ แล้วก็จริง อันนี้ก็จะเป็นชุดอีกชุดหนึ่ง แวววาวเชียว อันนี้เป็นชุดแท้นะคะ เราจะบอกว่าชุดแท้กับชุดไม่แท้อันไหน มุ้งเมื่อกี้ก็ชุดแท้นะคะ อันนี้ชุดไม่แท้นะคะ แต่สวย อันนี้ก็ชุดไม่แท้ เป็นผ้าซาติน ก็ชุดไม่แท้เหมือนกันนะ มันสวยดี แต่อันนี้ก็ชุดไม่แท้ แต่ก็อันนี้กระโปรงแท้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรา เอ๊ะ ขอเก็บของกัน เราก็จะเก็บของดูกันสดๆเลยนะ เพราะเราขี้เกียจตัดต่อ ตัดต่อมันยาก โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่รู้ว่าคำนี้แปลว่าอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ บ๊ายบาย บายกู